มานี่เร็วมานี่เร็วมา มานี่เร็วมานี่เร็วมา วาด มานี่เร็วขอมือก่อนมาขอมือก่อนเร็ว มา ขอมือก่อนเร็ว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 ขอมือ ก่อนเอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้ด้วยเอาข้างนี้ด้วย เอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้ไม่เอาเอาข้างนี้เร็วเอาข้างนี้ มาข้างนี้ด้วยเอาข้างนี้ด้วยเอ้ยน่ารักจังเลย หาดีโอไปไปไปเดี๋ยวเปิดให้ไป เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นด้วยไปเลยไปหาดีโอ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วมาขอมือก่อนขอมือก่อนเร็ว โอเคไหม ไปเดี๋ยวมาหาใหม่ตอนเย็น เดี๋ยวมาหาใหม่ตอนเย็นนะคะ นะคะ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  แหม อย่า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  เดี๋ยวมาหาตอนเย็นโอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวมาหาตอนเย็นโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคเดี๋ยวมาหาตอนเย็น one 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 เร็วมาเร็วมาเร็วทำไมคะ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  ทำไมคะทำไมคะ อ่ะ มาเลยมาเลยมาเลยออกมาเลยออกมาเลย มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนค่ะ ขอมือก่อนเร็ว ไม่ไม่ไม่เถียบไปก่อนเถียบไปก่อน มานี่เร็วนี่เร็วนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงขอมือก่อนค่ะ ขอมือก่อนค่ะเอาข้างนี้ค่ะเอาข้างนี้ค่ะเอาข้างนี้ด้วยค่ะ เอาข้างนี้ค่ะ ไปไปเร็ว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  เร็ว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  เร็วตูดตูดตูด